ก็สวัสดีวันที่ 4 ธันวานะครับ วันนี้เรามาส่ง มอบของอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นผาน4นะฮะ21แรงกับ24แรง นะฮะ เป็น ตัวนี้จะทำขึ้นมาใหม่โดยที่ถังปุ๋ยนะฮะจะใช้เป็น ตัวเฟืองปั่นจาก ตัว PTO นะฮะ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งทำออกมานะฮะ เฉลี่ยการลงนะครับ 2 ไร่ต่อ 1 ลูกนะฮะลูกละ50 กิโล สามารถ เพิ่มได้นะครับในการเปลี่ยนสเตอร์ตรงนี้นะฮะเพื่อจะให้ลงมากลงน้อยนะครับ มาดูการทำงานของระบบวิดีโอนะฮะ รอบจะไวขึ้นด้วยนะครับพร้อมที่เราเร่ง นะครับ นี่ก็เป็นระบบ นี้จะเป็นระบบง่ายๆนะครับไม่จุกจิก อันนี้รถนะครับเป็นตัว B24 นะฮะของคูโบต้า คือความกว้างของฐานเดิมของล้อเขาจะอยู่ที่ 1.15 เมตรนะฮะ ตัวนี้ครับแต่ เรา ย่นกระทะ นะครับย่นกระทะเอาโดยการที่ว่าเรา ปาดกระทะแล้วตั้งใหม่ นะครับปาดกระทะแล้วตั้งใหม่ตัวนี้ คือจะให้ตั้งออกมาชิด ขอบนอกเลยนะฮะ ก็ความกว้างก็จะอยู่ที่ 91 เซนนะฮะตัวนี้เราตั้งมาแล้ว ข้อดีของตัว 24 คือจะมีดอกยางที่หนานะครับ เนี่ยฮะ คือหน้าจะกว้าง นะเพื่อให้การตะกุยดินดี นะฮะถ้าเป็นตัว 21 แรงดอกยางเขาจะหน้ายางจะแคบหน่อย ในการแบบ ตะกุยดินหรือดึงผานเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีเท่ากับ ดอกยางหน้ากว้างๆนะครับอันนี้เรายุบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้รถใช้งานอยู่ นะฮะ ตั้งขอบกระทะใหม่ ปาดขอบเก่าออกนะฮะเลาะขอบเก่าออกแล้วเอามาตั้ง ให้ชิดขอบนอกเลยแล้วก็ใส่เข้าไปนะ จะได้อยู่ที่91เซนฮะความกว้าง โอเคก็ค่อนข้างจะเบียดหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้เราก็จะปรับให้ยกสูงขึ้นนะผ่านตัวนี้เราโดยการที่เราเพิ่มหูยก นะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม ส่งมอบอีกตัวเหมือนกันครับวันนี้นะตัวนี้ นะตัวนี้ไปที่ชัยภูมิเนาะ นะฮะเท่าแก่ได้นำรถมาติดตั้งกับทางอู่เลยนะครับตัวนี้ นะฮะ อันนี้ก็ เป็นตัวตัดต้นมันเนาะ นี่ฮะเป็นระบบ ปั่นมาจากท้ายนะฮะโดยใช้ PTO ปั่น นะ นี่นะ แขนยกใช้งานได้ปกติครับ สามารถไถได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็ รถเดินทางมารับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลอง ปั่นดูนะ นี่ครับ อันนี้รอบเท่าไหร่ รอบเท่าไหร่ อันนี้เป็นรอบ500นะฮะ เพราะตัวนี้จะมีอยู่2ช่วงนะครับตัวปั่นนะฮะตัว36นะฮะ อันนี้เราก็สามารถยกปรับระดับการตัด เนาะชอบแบบสูงต่ำ นะ ตัวนี้เป็นคันโค้งนะครับในการติดตั้งการยกก็จะง่ายหน่อยนะฮะ เป็นตัวคานตรงก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหา แต่ที่ง่ายคือตัวนี้จะติดตั้งง่ายครับสำหรับคานโค้ง ไหนลองอีกรอบจ้ะ อีกรอบอ่ะ
750
อันนี้รอบ750นะฮะ โดยความจะเร็วมากนะครับรอบนี้นะฮะสามารถวิ่งตัดเกียร์3ได้เลยนะ รอบขนาดนี้นะ ครับ อันนี้รอบจะไวนะสามารถตัดเกียร์3ได้เลย ตัวนี้เป็นตัว 36 นะครับ L36 จะมีระบบ PTO แบบ 500 กับ 750 นะ รอบของการปั่น นี่นะครับ2ชิ้นนี้ที่จะส่งวันนี้นะฮะ มีตัวตัดขับผาน4นะฮะตัวตัดนี้ก็ เจ้าของเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเอารถไปขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ฮะไปชัยภูมินะครับตัวนี้ ตัวนี้1,400นะฮะก็เจ้าของเดินทางมารับวันนี้เหมือนกันนะครับ นะฮะตัวนี้เราก็จะมีชุด เป็นผาน2ใบเนาะอีกตัวหนึ่ง นะฮะ พอเป็นครบชุดนะฮะมีผาน4ถังปุ๋ยแล้วก็ผาน2ใบนะฮะ ชุดหนึ่งอันนี้ก็อยู่ราคาอยู่ที่ 36,500 นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นเนาะ นะฮะ ส่วนตัวตัดต้นมันราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ต้องนำมาติดตั้งกับที่ร้านเท่านั้นนะฮะเพราะ จะไม่มีออกติดตั้งนอก สถานที่นะฮะ